สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ เป็นวันเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะครับเป็นประจำทุกปี ช่วงนี้ก็เป็นรอบที่3นะครับ รอบบ่าย2นะครับก็จะมีอีกทีหนึ่งตอน4 โมงเย็นนะครับ ถ้ามารอบเช้าๆลิงก็จะเยอะหน่อยนะครับรอบบ่ายลิงอิ่มมาน้อยเป็นยังไงไปตามดูน้องลิงกันจ้า งานโต๊ะจีนลิงนะครับ เขาจะกินพวกฝอยทองมะม่วง ลำไย มีโหระพา กินกันเอาเป็นยังไงครับรู้สึกดีไหม สัมภาษณ์หน่อยจ้า ดีปะ โอ้โห อ๋อนี่ที่ปางสามยอดโต๊ะจีน กินกันใหญ่เลย อ้าวโอ้โหพี่ใหญ่ กินฝอยทอง อร่อยอร่อย หิวน้ำหิวน้ำ หิวน้ำจ้า โอ้ แก้มลิง ว้าว ดมดม ดม <laughs> จ้า ลิงอ้วน อร่อยไหม ลิงอ้วน หลังจากที่กินอิ่มแล้ว ก็ง่วงแล้วครับนอน ลมเย็นๆสบายใจกันละ ง่วงง่วง นอน มาดูนี่ลูกๆโอ้นี่ตัวนี้สบายหาเห็บ หาเหา โอ้โห อะไรจะเพลินขนาดนั้นเนี่ย สบาย นี่เป็นที่รัดผมต่างๆนะครับน้องลิง เอามา ทักทายกันเลยจ้ะ หนูหนู ไม่มีขนมมาให้นะ ไม่มีขนมมาให้ ไม่มีนะอย่าแย่งกันนะ ฮะ เฮ้ย เบ๊เบ๊ <laughs> ลิงหลอกจ้าเนี่ยนะ โอ้ตัวลูกพี่คันใหญ่แล้วลูกพี่ เป็นยังไงจ๊ะอร่อยไหมจ๊ะ แหมได้มะม่วงชื่นใจเลยนะ ชื่นใจไหม อร่อยอร่อย เพลินกันละ เพลินกันจังละ หลับหลับหลับ รักกันมาก ดูลูกพี่ใหญ่ หลับครับ วันนี้เป็นวันกินอิ่มแล้วครับ วันกินอิ่มของน้องๆลิง แหมอย่านะ อย่ามองฉันอย่างนั้นนะ อย่ามองฉันอย่างนั้นนะ ดูลูกๆอย่าทะเลาะกันจ้ะ อย่าทะเลาะกัน นู่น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  นู่น นู่น ลิงน้อยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมจ๊ะ คุยกันหน่อยเร็ว คุยกันหน่อยจ้ะ โต๊ะจีนลิง มะม่วง หวานแข็ง ลิงหลับลิงหลับ กินอิ่มก็นอนหลับ คันคันคัน คันจังเลย ไม่มีอะไรสบายไปกว่านี้อีกแล้ว อิ่มแล้วก็นอน ง่วงยัง อย่านะอย่ายุ่งกับฉันนะ ไอ้ลิง โอ้โห นี่กินหญ้าแห้วหมู ลิงกินหญ้าแห้วหมูขับลม ขับลมกันจ้า แย่งมันแย่ง <laughs>